ค่ะขอโอกาสพระอาจารย์ค่ะ
อืม
ถ้าโยมฝึกใคร่ครวญอย่างนี้จนถึงทำกาละ ว่า ขันธ์ทั้งห้านี้คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ
อืม อืม
เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง
อืม
สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้น เป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเรา
อืม อืม
นั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา
อืม
เนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอตา
อืมอืม
ได้ไหมคะถ้าประมาณนี้
มีสิทธิ์ถึงขั้นสุดท้ายเลยนะ
สาธุ ค่ะโยม
เพราะว่าตัวเนตังมะมะนี่คือเป็นปัญญาขั้นสุดท้ายแล้วนะ เป็นปัญญาขั้นสุดท้าย โยมเห็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแปลเปลี่ยนเนี่ยนะเห็นก้อนน้ำแข็งมันเปลี่ยนละลายเนี่ย โยมสามารถมองล่วงหน้าได้ว่ามันต้องดับจริงไหม นั่นแหละนี่คือประโยชน์ของการเห็นการเปลี่ยน เวลาใครเห็นเปลี่ยนมากๆเปลี่ยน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 ผู้เจ้าบอกเขาจะเห็นทุกขังคือแตกสลาย ผู้เจ้าจึงเรียกอนิจเจทุกขสัญญาเห็นอนิจจังมากๆจะเห็นทุกขัง และพอโยมเห็นทุกขังคือแตกสลายแตกแตกโยมเห็นก้อนน้ำแข็งละลายหมดไปเดี๋ยวก้อนนี้หมดไปเดี๋ยวก้อนนี้หมดไป โยมเริ่มเข้าใจว่าก้อนน้ำแข็งเนี่ยมันมีขึ้นแล้วก็หายไป มีขึ้นแล้วก็หายไปมีขึ้นแล้วก็หายไป พระเจ้าเรียกมันว่าอะไร อนัตตา คือมันมีตัวตนชั่วคราวนั่นเอง สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาเข้าใจไหม แต่ในคำว่าอนัตตาใช้จากตัวอย่างที่พระพุทธเจ้ายกขึ้นมาให้ ว่าพระองค์ยกเนี่ยอันเนี้ยเป็นอนัตตาแต่พระองค์ยกเรื่องกิ่งไม้ ลากกิ่งไม้ใบไม้มาแล้วถูกเผาแตกสลายหายไป นะ เรารู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมบอกไม่รู้สึก นะเพราะว่ามันไม่ใช่ของเรา นั้นเราเห็นมันตั้งแต่มีตัวจนทั้งมันไม่มีตัวหายไปใช่ไหม นั้นสิ่งนี้เป็นอนัตตา นั้นเวลาเราเห็นสิ่งใดเป็นอนัตตาคือตัวตนมันมีขึ้นหายไปมีขึ้นหายไปมีขึ้นหายไป โยมจะเกิดปัญญาอะไร จะเกิดปัญญาคือเนตังมะมะ ว่าสิ่งนั้นกับฉันไม่ใช่ตัวเดียวกันจริงไหม ช้าๆนะชัดๆตรงนี้ เพราะว่าโยมกำลังเห็นมันแตกสลายหายไปเราไม่ได้ตายไปตามมันใช่ไหมนั่นแหละ หลักการสำคัญมากที่สุดเลยตรงนี้เข้าใจไหม ตรงนี้จึงถูกเรียกว่าเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะสักกายะแปลว่าความถือว่าเรา ดังนั้นถ้าเรากำลังยึดว่ากิ่งไม้เป็นเรา แต่ถ้าเรากำลังเห็นกิ่งไม้เกิดดับกิ่งไม้เกิดดับ เราจะเกิดปัญญากิ่งไม้ไม่ใช่เรา เพราะขณะกิ่งไม้ดับไปเรายังอยู่
ใช่
โยมสังเกตไม่ใช่แค่กิ่งไม้โยมกำลังสังเกตสิ่งที่อยู่ในใจ สุขทุกคนมีใช่ไหมความทุกข์ทุกคนมีสุขเกิดขึ้นดับไปไหม
ดับ
ทุกข์เกิดขึ้นดับไปไหม
ดับ
เวลาโยมสังเกตสุขเกิดดับสุขเกิดดับทั้งวันเนี่ยดูคอยดูสุขดูทุกอย่างเนี่ย เวลาสุขดับไปโยมตายไปพร้อมกับสุขไหม ไม่ได้ตาย เรากำลังสังเกตเห็นว่าสุขเกิดขึ้นแล้วก็หายไป มีแต่ว่าอุ้ยเสียดายสุขดับไปแล้ว ใช่ไหม ก็แสดงว่าเรากับสุขไม่ใช่ตัวเดียวกันจริงไหม นี่แหละตรงเนี้ยต้องดูบ่อยๆเห็นบ่อยๆแล้วจะชัดเข้าใจไหม โยมจะชัดว่าอ๋อสุขไม่ใช่เรา เวลาทุกข์มาก็อย่าลืมดูดูเหมือนกันหลักการเดียวกันเลยดูทุกข์เมื่อไหร่จะดับไป วันหนึ่งมันต้องดับ ไม่ดับนาทีนี้ต้องดับนาทีหน้าไม่ดับชั่วโมงนี้ต้องดับชั่วโมงหน้า พอดับปุ๊บสังเกตให้ดีถ้าตอนมันดับไปไม่ทันไม่เป็นไร เราระลึกถึงอ๋อมันดับไปแล้วเมื่อกี้ยังทุกข์อยู่เลย คนมานินทาตอนนี้มีคนมาสรรเสริญสุขอีกแล้วลืมทุกข์เมื่อกี้แล้วเห็นไหมมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอด โยมเห็นอย่างนี้ต่อไปโยมจะเริ่มดูทันขึ้นทันขึ้นทันขึ้นเอาให้มันทันขณะมันดับปุ๊บไปโอ้นี่มันดับคาตาต่อหน้าต่อตาเรานะ โยม ละวางสุขเห็นว่าสุข เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวเราของเรา โยมละวางทุกขเวทนาเห็นว่ามันเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวเราของเรา สองตัวนี้พระเจ้าเรียกว่าละราคานุสัยกับปฏิฆานุสัยได้ สังโยชน์ห้าสิ้น สังโยชน์หายไปครึ่งหนึ่งเป็นอริยบุคคลขั้นที่สาม
ค่ะ
แล้วจิตโยมก็จะทรงอยู่กับอุเบกขาเฉยๆใครด่ามาก็เฉยๆใครสรรเสริญมาก็เฉยๆเห็นนะ โยมมีวิหารธรรมเครื่องอยู่ ใจมีเครื่องอยู่เห็นนะ เนี่ย นี่เอาสังโยชน์ห้าสิ้นก็เอาแล้วเนาะ ใช่ไหม
ค่ะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจว่ามันจะละได้ยังไงในเมื่อมันอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาแต่ได้ฟังที่พระอาจารย์บอกว่าเปรียบเทียบเหมือนกิ่งไม้อะค่ะเห็นชัดเจนเลย
ใช่ ใช่
เห็นว่าโอ้ให้เราคิดเหมือนว่าร่างเรามันเหมือนกิ่งไม้
ใช่
ที่ถูกเผาไป
ใช่
ค่ะ
มองเรื่อยๆ
ถึงได้ ค่ะ
ใช่นั่นแหละ พอมองร่างกายเข้าใจร่างกายเสร็จมองนามธรรม ไปมองนามธรรมต่อ หรือทำควบคู่กันไปก็ได้ เห็นร่างกายนึกร่างกายเห็นนามธรรม สังเกตนามธรรม เอามันทั้งหมดอะ เอาไว้ครบเลยสังเกตตัวไหนก็ได้ นะ ถ้าสติยังไม่ทันก็สังเกตตัวหยาบๆไปก่อน ตัวที่มันนานๆเกิดที ต่อไปก็สังเกตความคิดความคิดมันเริ่มยากหน่อยเพราะมันเยอะคิดโน่นคิดนี่เยอะ พอพูดถึงความคิดปุ๊บผู้เจ้าจึงจัดกลุ่มเลย จัดกลุ่มจัดการความคิดอกุศลก่อน ทรงความคิดกุศลเอาไว้เนี่ย ท่านก็แยกเป็นกลุ่มๆใช่ไหม แค่เคลียร์อกุศลในจิตเนี่ยโหมหาศาลแล้ว ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นความพยาบาทความมีมิจฉาทิฏฐิ10ตัวนี้ก็เต็มไปหมดแล้วอะใช่ไหม ไอ้10ตัวนี้โยมต้องคิดก่อนทั้งนั้นจริงไหม โยมจะโกหกก็คิดก่อนใช่ไหม โยมจะไปตกปลาก็คิดก่อนใช่ไหม โยมจะขโมยเขาคิดก่อนไหม คิดทั้งนั้นเลยเรื่องของความคิดพอโยมคุมความคิดได้ นะมิจฉาสังกัปปะหมดไป พุทธเจ้าบอกมิจฉาวาจาก็จะหมดไป มิจฉาวาจาหมดไปมิจฉากัมมันตะก็จะหมดไป ข้อประพฤติผิดทางกายพ่อประพฤติผิดทางวาจาจะหมดไปเพราะโยมคุมความคิดเข้าใจไหมดังนั้นความคิดใช่ของเราไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันเป็นธาตุตามธรรมชาติพระเจ้ากำลังจะชี้ให้เราเห็นชัดๆว่ามันเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติ เหมือนอากาศเนี่ยของใครไม่มีของใครลมไม่มีของใคร น้ำไม่มีใครเป็นเจ้าของ ดินไม่มีใครเป็นเจ้าของใช่ไหมแสงไม่มีใครเป็นเจ้าของ นี่มันเป็นธาตุตามธรรมชาติความคิดเหมือนกัน ดังนั้นในเมื่อความคิดไม่ใช่ของเราเวลามันคิดไม่ดีเราจำเป็นต้องไปทำตามไหม ไม่ทำไม่ต้องไปทำตาม ถ้าคิดดีแล้วเป็นประโยชน์ต่อตนเองและต่อผู้อื่นเราก็ทำไป โยมทำแค่นี้เรียกว่าโยมเป็นผู้มีอำนาจเหนือครรลองแห่งจิต นะ มีอำนาจเหนือจิตไม่ถูกความคิดลากไปไง ใช่ไหม แค่นี้เอง คิดปรุงมาปุ๊บเราก็วางใคร่ครวญก่อน คิดเกิดมาธรรมชาตินี้เกิดมามันดีหรือเปล่านะ เบียดเบียนตนเองไหมเบียดเบียนผู้อื่นไหม เป็นประโยชน์ตนไหมเป็นประโยชน์ผู้อื่นไหม นี่คิดใคร่ครวญอยู่สี่กรอบนี่ นะ พอสี่กรอบสมบูรณ์แล้วก็กระทำตามนั้นจริงไหม ดังนั้นการกระทำทางกายวาจาโยมจะบกพร่องได้ไหมไม่ได้เลย เจริญอย่างเดียวไม่เสื่อม